ตอนนี้เรานั่งรถไฟฟ้านะคะ สายที่สามจากโรงแรมมานะ เดี๋ยวเราจะไปที่เขื่อนตูเจียงอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ตรงนั้นมันจะมีแพนด้าอันใหม่อยู่ งงมาก แล้วเราสามารถใช้ Alipay จ่ายได้เลยนะคะ ในหน้าตาบัตรจะเป็นอย่างนี้
This train is bound for Chengdu Medical College.
สถานี Xipu Station นะคะ เดี๋ยวเรากำลังไปต่อรถไฟกัน เดี๋ยวเราออกจากรถไฟฟ้าก่อน เพื่อที่จะไปเมืองตูเจียนเยียน น่าจะเป็นนี่นี่นี่น่าจะเป็นรถคันนี้ เพราะมันจะเป็นรถไฟอีกประเภทหนึ่ง เดี๋ยวเราออกที่ประตู เอ หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง exit ด้านซ้ายมือนะคะ จริงๆ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟนะ เราก็สามารถไปซื้อตั๋วได้เลย เมื่อกี้นะคะ สรุปก็คือไม่ได้นั่งรถไฟนะ รออีกทีสองชั่วโมง ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเรานั่งตีตีไป เพิ่มอีกคนละสิบหยวนห้าสิบบาท เพื่อความรวดเร็ว ตรงนี้ก็ไม่รู้เมืองอะไรน่าจะชื่อว่าซือฟูอะไรสักอย่างซือฟู
ต้องขับก่อนนะเพราะว่า
มีคนขับของเรา อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นทางด่วนเลยนะคะ ไกลจัด <laughs> อยู่ดีก็อยากไป
ห้าสิบโลไกลที่ไหน อยากรู้เหมือนกันว่าค่าทางด่วนจีนจะราคาเท่าไหร่
ยี่สิบหยวน บวกไปในค่ารถ ไปกันเลย ช่วงที่พวกเรากำลังมานะคะ จะเป็นช่วงปลายเดือนมีนา ต้นแอปริคอตกำลังบานพอดีสวยงามมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่อีก เมืองเนี่ยนะคะ ชื่อว่าตู้เจี้ยนเอียน ชื่อน่าจะประมาณนี้สำเนียงจะไม่ถูกต้องนะ ก็คือที่นี่มีสัญลักษณ์ก็คือเป็นแพนด้าตัวใหญ่นะ แล้วก็มันจริงๆมันจะมีเขื่อนอีกที่หนึ่ง เนี่ย
กระโปรงพี่เลยค่ะสะบัดก้นหน่อยค่ะ
ตรงเริ่มมีแพนด้ามาก็จะมีเป็นดอกซากุระนะที่มันบานตอนนี้ทั้งถนนทั้งเส้นเลย บอกเลยไม่ได้มาตามรีวิวมาแบบว่า อยากมา เพื่อนอยากมาเราก็มา มันสวยมาก
สะบัด
เราก็มาลองอะไรไม่รู้ ลุงแกขายอยู่ อยากลอง เดี๋ยวเรามาลองชิมนะคะ ถามลุงว่าเต้าหู้ไหมลุงก็พูดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมาลองกินกัน อืมมันก็คือเต้าหู้คลุกพริกเฉยๆอร่อยดี ระหว่างทางนะคะ ตอนนี้เรากำลังไปที่ Panda Valley ค่ะ เป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์แพนด้าอีกที่หนึ่งนะคะ ที่อยู่ในเมืองเฉิงตูค่ะ ถึงแล้วนะ เรามาถึง Panda Valley นะคะ Panda Valley ปิดแล้ว อุ้ยอันนี้น่ารัก มันเหมือนไอติมอะ รู้เลยว่ามา Panda Valley
ถุงผ้าน่ารักว่ะ
คนตอนนี้เราอยู่ถนนคนเดินกวนเซียนนะคะ คือเราไม่รู้อะไรเลย search หาเอาเลยจากไปตู้นะ เดี๋ยวเดินเข้ามาข้างในกันว่ามีอะไร อยากให้ดูหน้านี้ อากาศเย็นมากที่นี่ ตอนแรกนึกว่าไม่เย็น นี้เรากินถังหูลู่นะคะ เป็นสตรอเบอรี่ไม้ละสิบหยวนเท่านั้นทุกคนไม้ใหญ่ด้วย อันนู้นก็น่ากินว่ะที่เขาปั้นอยู่อะ อืม อร่อยมาก หวานเจี๊ยบ หวานเนี่ยมันอร่อย หวานอร่อยอ่ะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นเมืองเหมือนเมืองเก่าๆนะคะ ไว้ให้ถ่ายรูปได้ ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นกินกันมากกว่าค่ะ อะไรไม่รู้มาละหยวน มีไส้เป็ดด้วย มาละห้าบาท เออเยาล่า อ่า
หมูหมาล่าได้เหรอ
ไม่รู้คืออะไรบ้างเลย โอเค เชียร์ คืออะไรไม่รู้ เขียนมาเหมือนเบอร์หน้าตาแต่เหมือนเบอร์เกอร์ มีหมูกรอบด้วย ไม่รู้มันขีดหรืออะไร สามห้า มันก็ไม่เหมือนที่กินเมื่อกี้เลยมาเลยหยวน ไข่เต่าใส่งา
อันนี้สี่ รถแบบเข้าไปสี่
ส่วนอันนี้ที่เรากินอ่ะ เราก็ไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไร มันก็จะใส่แบบพวกซอสงาหม่าล่า แล้วก็เป็นแป้งก๋วยเตี๋ยวนะคะ คล้ายๆเป็นปอเปี๊ยะ
直冲天。
เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของ มี่เฉียวนะ อันนี้คือ Lucky Cup แต่เราไม่รู้ภาษาจีนอ่านว่าอะไร ขายเป็นกาแฟแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆ Luckin เดี๋ยวมาลองชิมกันดู ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหนังสือนะ ชื่อว่า Zhongshuge ร้านนี้นะ ถ่ายรูปสวยมาก มันอยู่ในห้างชั้นสองนะคะ ก็เปิดแมปมาได้เลย แล้วก็เจอเลย หาไม่ยากเลย ซื้ออะไรคะ
ซื้อช็อกโกแลต
ที่มาเจอร้านอะไรไม่รู้มันน่าจะเป็นเป็ด สั่งไปแล้วแหละ ก็คือไม่รู้ น่าจะมีราคาอยู่ว่าชิ้นละเท่าไหร่ แล้วก็ ข้างในเป็ดแล้วก็มีพวกผัก สั่งมาแล้ว หยิบมาแล้ว เป็นหม่าล่าแบบทอด ไม่รู้ไม้เท่าไหร่บางก็หยิบอย่างเดียว แล้วก็มีตัวนี้ฟรี กินฟรี กินฟรีอยู่ฟรี ไม่จ่ายตังค์